โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะที่เพื่อนๆจะต้องทำนะคะก็คือนะคะทำการกดยืนยันนะคะที่นะ pop-up ที่เด้งขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ดูจะเห็นนะคะว่านะเรานะคะมีโอกาสที่จะได้รับรายได้ฟรีๆกันเลยนะคะ ด้วยการที่กด Check in ทุกวันรับ 10 บาททุกวันนะคะ แล้วก็นะคะรับรายได้พิเศษเป็นโบนัสนะคะสำหรับใครที่กดรับเครื่องขุดนะคะ เราจะได้เงินฟรี 500 บาท จากการที่เครื่องขุดนะคะ เขาจะขุดให้เรา 100 บาทในทุกๆวันเป็นจำนวน 5 วันต่อกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะกดยืนยันก่อนเลยนะคะ เมื่อกดยืนยันเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปกด Check in กันนะคะ เพื่อที่จะรับรายได้ตรงนี้นะคะ Check in นะสามารถกดที่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่ากดที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวครูจะกดเข้าไปให้ดูนะคะ ทีนี้เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะอันนี้ครูนะคะได้กด Check in ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเรากด Check in ไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีรายได้เพิ่มเข้ามาวันละ 10 บาทนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้วันที่ 4 นะคะ ก็จะขึ้นเป็นปุ่มสีส้มขึ้นมาว่าครูกดแล้ว แต่ถ้าเพื่อนยังไม่กดนะคะ ไปกดนะกดที่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะนะคะ ทีนี้นะคะสำหรับใครที่กด Check in นะคะ ครบนะคะตามจำนวนที่ระบบเขาตั้งเงื่อนไขไว้นะคะ แบบนี้เดี๋ยวครูพาไปดูค่ะ แบบนี้เลยนะคะนะเมื่อเรานะคะ Check in นะคะครบ 5 วันนะคะเนี่ย5วันเนาะถ้าเพื่อนๆนะจะได้รับนะคะทั้งหมด 50 บาทนะคะ เป็นรางวัลเข้าระบบสะสมนะคะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะ กดครบนะคะ 10 วันนะก็จะได้รับนะคะ 100 บาทนะ เราก็มากดรับตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะครบ 5 วัน ครบ 10 วันนะคะ ก็มากดรับตรงนี้ด้วย ถ้าครบ 5 วันเดี๋ยวเรามากดนะคะ ลองดูนะ อาจจะได้พิเศษเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็เป็นจำนวนนะคะ50 บาทนะคะ แล้วก็ 10 วันนะคะ เราก็ได้เพิ่มพิเศษอีก 100 บาท อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในระบบของครูยังไม่มีเด้งขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูไปด้วยกันเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ทีนี้นะคะ กดกลับไปนะคะเพื่อนๆ กลับไปที่หน้าหลักของเรานะคะกดยืนยันไปเลยนะ ทีนี้นะคะช่องทางสร้างรายได้นะคะ ช่องที่ 2 ที่ได้มาแบบฟรีๆเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะคำว่าสวัสดิการนะคะ เพื่อนคนไหนนะคะเป็นภาษาอังกฤษก็ไปแปลดูนะคะ หรือว่าสังเกตดูแล้วกันนะคะว่าสวัสดิการเนี่ยก็จะอยู่นะคะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ เหนือนะคะ เหนือนะคะ เครื่องจำหน่ายหน้ากากนั่นเองนะคะเขาจะให้เราไปกดทุกวันเลยนะคะ ตรงนี้ เช่นเดียวกันนะคะ กดทุกวันต่อเนื่องกันนะคะ เป็นจำนวน 5 วันนะคะ ของขวัญมีอายุ 5 วัน คุณจะได้รับ 100 บาททุกวันนะคะ เราไปกดรับของสมนาคุณกันนะคะเพื่อนๆนะกดเข้าไปเห็นไหมคะ ทีนี้เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ กดได้วันละครั้งนะคะเพื่อนๆนะ ให้เราไปกดรับตรงนี้เลยกดเลยค่ะ เราจะได้นะคะรับรายได้ 100 บาทนะคะ เป็นจำนวน 5 วันเท่ากับ 500 บาท โอเคค่ะ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเหมือนกับการขุดเหรียญนะคะ เขาจะผลิตให้เราแบบฟรีๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแจกเงินฟรี 500 ก็คือตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่มากดตรงนี้ก็จะไม่ได้นะคะ ทีนี้ไปดูนะคะว่าเครื่องขุดนะคะ ไปอยู่ที่ตรงไหน คลิกไปที่ตรงนี้ การลงทุนของฉันนะคะ คลิกไป เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ เครื่องขุดของครูนะคะ ตั้งแต่วันแรกนะคะที่ครู กดรับมานะคะ ตอนนี้ก็ผลิตนะคะ ผลิตเงินให้ครูเนี่ยเป็นจำนวนนะคะ 129.27 แล้วนะคะทีนี้เราก็มากดนะคะ กดเพื่อรับตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมต้องไปกดที่เครื่องขุดนะคะ ทุกวันนะคะ ต่อเนื่องกัน 5 วันนะคะ ถ้าไม่กดนะคะอาจจะไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรากดแล้วก็นะคลิกเพื่อรับเงินนะคะ ตรงเหรียญที่มันเด้งเป็นสีทองตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะว่ายอดเงินก็จะเปลี่ยนเห็นไหมคะ 158.46 แล้วนะคะ วันนี้ก็น่าจะได้นะคะเป็น 200 บาทนะคะ ทีนี้เราไปดูนะคะว่ารายได้จากการ กดรับนะคะ เครื่องขุดกับรายได้นะจากการ Check in เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะคะนี่ค่ะกดมาที่คำว่าบัญชีนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะตอนนี้รายได้นะคะของเราก็อยู่ที่ 188.64 แล้วนะคะ ก็เป็นรายได้นะจากเครื่องขุด แล้วก็เป็นรายได้จากการที่เรา Check in ในทุกๆวันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะนะคะนะก็ลองเข้าไปเล่นกันดูนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะที่กระเป๋าเงินนะคะ ก็จะมีนะคะบันทึกนะคะในการที่เรารับรายได้ต่างๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูพี่อ้อยนะก็แบ่งปันนะช่องทางในการที่เราจะรับรายได้นะคะกับเว็บ Check in ภาค 2 ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะมาลงทุนกับ เครื่องจำหน่ายหน้ากากนี้นะคะ จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ